สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Live Webinar ของ bx.in.th กับผม ManBX นะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาแจ้งมีข่าวมาแจ้งนะครับ ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ คืนวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ทาง Bitcoin Cash เนี่ยก็ได้มีการ fork เกิดขึ้นนะครับทำให้ Bitcoin Cash ตอนนี้กลายเป็นเหรียญ2เหรียญนะครับ ก็คือมี Bitcoin Cash ABC แล้วก็ Bitcoin SV นะครับ ซึ่ง Bitcoin Cash ตัว BCH เดิมที่อยู่ในเว็บเราเนี่ย ตอนนี้มันก็คือจะแทนตัว Bitcoin ABC แล้วก็ใครที่ถือ Bitcoin Cash ไว้ในช่วงเวลาที่ fork นะครับ ก็จะได้รับ Bitcoin SV ไปนะครับ แล้วก็สามารถเทรดได้แล้วตอนนี้นะครับ ที่เว็บไซต์ bx.in.th นะครับ ใครที่สนใจเทรดนะครับ Bitcoin SV สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ BX ของเรานะครับ แล้วก็กดนะครับ จะเห็นเป็นตัวสีเหลืองๆนะครับ Bitcoin SV ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเทรดกันได้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจเทรด Bitcoin SV นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวประกาศแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าสำหรับใครที่สนใจเหรียญใหม่ที่เพื่อนๆในเว็บไซต์ BX ของเรานะครับ โอเค เข้าเรื่องวันนี้กันดีกว่านะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง indicator นะครับ ที่ เรียกว่าเป็นที่นิยมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันนะครับ ชื่อว่า indicator MA หรือว่า ตัว ชื่อเต็มๆของมันคือ Moving Average นะครับ Moving Average หน้าตาเป็นยังไงและมันคืออะไร เราไปดูกันดีกว่าครับ อันนี้นะครับก็คือเมื่อกี้นะที่บอกว่า Bitcoin SV นะครับ โลโก้มันจะเป็นรูปมังกรนะครับ ดูมีพลังมากนะครับ วันนี้มาพูดถึง moving average หรือว่าภาษาไทยเนี่ยเราเรียกว่าค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ มันอาจจะภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่นะเราก็เรียกว่า MA หรือว่า moving average นะครับ อาจจะเรียก SMA EMA มีหลายประเภทนะครับ เนี่ยเวลาเราไปดูกราฟนะครับ แท่งเทียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่า ไม่ว่าจะเป็น indicator ต่างๆนะครับที่มีนักวิเคราะห์วิเคราะห์มาเนี่ยหลายๆ ครั้งเขาก็มักจะใช้เส้นนะครับ MA นะครับตีมคู่มาด้วยนะครับ ราคาก็คือไอ้พวกแท่งเทียนเขียวแดงพวกนี้นะ ส่วน MA ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นพวกเส้นสีม่วงตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นสีเหลืองที่เห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเส้น MA นะครับ ลองดูใกล้ๆ MA เนี่ยมันก็จะเลือกได้นะครับ มี MA 5 MA 20 จริงๆ ตรงนี้สามารถเลือกได้เองนะครับ แต่ว่ามันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราพูดกันอีกทีหนึ่งนะ จริงๆแล้วค่า MA เนี่ยที่บอกว่าเป็นค่าเฉลี่ยการเคลื่อนที่เนี่ยที่บอกว่าเฉลี่ยเนี่ยมันคือการเฉลี่ยของราคานะครับ มันเป็นการเฉลี่ยราคาที่ขึ้นลงอย่างผันผวนเนี่ยนึกออกไหมเพราะว่าราคาเนี่ยเวลามันวิ่งในแต่ละวันเนี่ยมัน มันไม่ได้วิ่งแบบขึ้นเป็นเส้นตรงนะครับ มันไม่ได้ลงเป็นเส้นตรงใช่ไหมมันก็จะเป็นยึกยือยึกยือแบบยึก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 ทำให้บางครั้งมันอาจจะดูยากนะครับ พอดูกราฟระยะสั้นเหมือนจะลง แต่พอไปดูระยะยาวเหมือนขึ้น เพราะว่ามันมีขึ้นมีลงตลอดเวลาในการเทรดแม้แต่ใน1นาทีใน10นาทีใน1ชั่วโมงเนี่ยราคามันไม่ได้แบบขึ้นอย่างเดียวเลยครับ มันมีการขึ้นมีการลงมีการขึ้นมีการลง แต่ นักเทรดเนี่ยที่เทรดด้วยเทคนิคเนี่ยมักจะต้องการดูแนวโน้มของราคา การที่เฉลี่ยราคาออกมาให้มันดูง่าย มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยใช้ MA นะครับ ก็คือนำเอาราคาที่มันค่อนข้างผันผวนเป็นกราฟแบบคลื่นคลื่นคลื่นเนี่ย มาตัดความผันผวนออกนะครับ คือเฉลี่ยมันซะเลยนะครับ เอาราคาปิดหรือว่าแล้วแต่สูตรนะว่าตัว MA นั้นนะเป็นค่าเฉลี่ยของอะไรนะครับ มาเฉลี่ยซะให้เห็นแนวโน้มการเคลื่อนที่ที่ง่ายขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ กลับไปรูปสักครู่นี้ก็ได้นะครับ เวลาดูเป็นแท่งเทียนเนี่ย ก็จะเห็นว่าเห็นไหมแท่งมันมีทั้งเขียวแดงเขียวแดงสลับกันไปนะครับ แล้วก็มียึกยักยึกยักยึกยักนะครับ ดูยากนะ การที่เราเลือก MA เนี่ยนะครับ เลือก MA ขึ้นมา เช่น ค่าแรก MA 5 เป็นสีเหลืองใช่ไหม MA 5 ในที่นี้นะครับ คือการเฉลี่ยราคานะครับของ 5 วันนะครับทำให้มันกลายเป็นกราฟสีเหลืองเนี่ย ยิ่งเฉลี่ยละวันน้อยเท่าไหร่ มันก็จะมีความผันผวนเยอะเท่านั้นนะครับ ก็จะยังยึกยักยึกยักนิดหน่อยเห็นไหมสำหรับสีเหลืองนะครับ ยังมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลง แต่พอสีม่วงเนี่ยเราเลือกเป็น MA 20 MA 20 หมายความว่าเราเฉลี่ยเนี่ยราคาของ 20 วันนะครับ ทำให้ยิ่งเฉลี่ยเยอะมันก็ยิ่งนิ่งใช่ไหมคือความผันผวนนี่เราตัดออกไปแล้ว เราอยากดูแค่แนวโน้มราคาปิดเฉลี่ยมาแต่ละช่วงนะครับทำให้เราเห็นเป็นเส้นสีม่วงเนี่ยที่ค่อนข้างเรียบแล้วก็ดูง่ายกว่านะครับ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วทำไมต้องใช้พวก MA ด้วยล่ะ เรา แทนที่เราจะดูกราฟแบบแท่งเทียนเนี่ย เราดูกราฟแบบกราฟเส้นได้ไหม ก็ได้นะครับ เช่น อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ สีฟ้าคือราคานะครับ แล้วก็สีม่วงคือ EMA 20 นะครับ ไม่ใช่ EMA สิ อันนี้เป็น SMA นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เส้น MA 20 ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันลาก นะครับ นิ่งๆนะครับ เห็นไหมเราจะเห็นชัดเลยว่ามันค่อยๆลงมาไปตรงๆ แล้วค่อยๆสไลด์ลงมานะครับ ในขณะเดียวกันพอดูเป็นกราฟราคาเนี่ย ถึงมันจะเป็นกราฟเส้น แต่มันก็มีขึ้นนะครับ มีลงตกลงมาชิวมีขึ้นมีตก มีขึ้นมีตกนะครับทำให้เวลาดูแล้วเนี่ย มันดูแนวโน้มค่อนข้างยากนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ในขาขึ้นหรือขาลงกันแน่ การใช้ค่าเฉลี่ยเนี่ย มันทำให้เราดูง่ายนะครับว่า แนวโน้มของราคานะตอนนี้จริง ๆ มันในช่วงระยะใหญ่ ๆ มันขึ้นหรือมันลงอยู่นะครับ การที่ดูแนวโน้มที่ความผันผวนน้อยชัดเจนเนี่ย เราก็มักจะเลือก time frame ที่ใหญ่นะครับ เช่นเป็น 1 วัน เป็น 1 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่ว่า นักเทรดหรือว่าตัวคนที่ดูครับต้องการที่จะเล่นแบบระยะยาวหรือระยะสั้นนะครับ หลายๆคนที่เขาใช้ MA เนี่ยเขาก็มักจะดูแนวโน้มระยะยาวนะว่าแบบในเดือนนี้แนวโน้มมันขึ้นหรือลงอยู่ควรจะเข้าซื้อไหมหรือควรจะออกไหมหรือควรจะไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะใช้ MA ในการเลือกตรงนี้นะครับ MA เนี่ยค่าเฉลี่ย moving average เนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายแบบนะครับ มีทั้ง simple moving average หรือว่า SMA นะครับ บางที่เขาก็เรียก MA เฉยๆนะครับ บางมี WMA นะครับ weight moving average นะครับ แล้วก็มี exponential นะครับ moving average หรือ EMA นะครับ จริงๆมีอีก 2-3 แบบนะครับ มันมีหลายแบบมาก ที่มันต่างกันคือวิธีคำนวณเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ ที่นิยมคือ SMA นะครับ แล้วก็ EMA นะครับสองค่านี้จะเป็นที่นิยมนะครับ เขาบอกว่า SMA เนี่ยคือมันง่ายๆนะครับมันอาจจะเฉลี่ยเอาราคาปิดของแต่ละวันเนี่ยมาบวกกันแล้วก็หารนะครับ เช่น SMA 5 นะครับ แล้วเราดูเป็นกราฟวันก็คือเอาราคาปิดของ 5 วันเนี่ยมาบวกกันนะครับ แล้วก็เฉลี่ยหารด้วย5นะครับ ง่ายๆ เป็นเลขคณิตเบสิกมากนะครับ แต่ที่ EMA ได้รับความนิยมเนี่ย เพราะว่าหลายๆที่นะครับใช้ EMA นะครับในการ คือมันจะมีสูตรคำนวณที่ซับซ้อนกว่า แล้วก็มีเรื่องการเวทน้ำหนักของค่าอื่นๆมากกว่าแค่เอาราคาปิดมาบวกนะครับ ดังนั้นบางคนเขาก็เลยจะมองว่า EMA เนี่ยน่าจะน่าเชื่อถือกว่าการแค่เอาราคามาบวกกันแล้วก็หารง่ายๆนะครับ แต่มันก็มีบางคนนะครับที่บอก SMA ดีกว่า ซึ่ง จะเป็น EMA หรือ SMA เนี่ยตัวไหนดีกว่า ข้อดีข้อเสียมันต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไว้พูดในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะละเอียดวันนี้ไว้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่า แล้วไม่ว่าจะเป็น SMA หรือ EMA เนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ เช่นเมื่อกี้บอกไปแล้วนะ MA ง่ายๆ อย่าง Simple Moving Average หรือ SMA เนี่ยนะครับ มันก็เอาราคาของแต่ละวันหรือแต่ละ period นี่แหละ เช่นเลือก 4 ชั่วโมงนะครับ MA 5 ก็จะเอา 4 ชั่วโมง 5 5 5 4 ชั่วโมงคือ 20 ชั่วโมงเนี่ยเราราคาปิดของแต่ละแท่ง 4 ชั่วโมงเนี่ยมาบวกกันแล้วหารนะครับ ก็จะได้เป็นสูตรนั้นๆ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อย่าง SMA นี่เป็นราคาปิดง่ายๆ EMA มันก็จะซับซ้อนกว่านี้มากนะครับ เรายังไม่พูดถึงแล้วกันไว้คราวหน้านะครับ การเลือก MA เนี่ยอย่างที่บอกจะเลือกจำนวนวันหรือ period ได้นะครับ เช่น EMA 5 EMA 20 แล้วก็ EMA 75 อะไรพวกนี้นะครับ จริงๆแล้ว คุณลูกค้าสามารถเข้าไปเลือก indicator แล้วก็เซตเองได้นะครับ อยากเซต indie หน่อย 30 50 200 ก็ได้นะบางคนเขามักจะดูระยะยาว เช่น ระยะ 3 เดือนด้วย EMA 200 ก็มีนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือเช่นกราฟ 1 วันนะครับ เมื่อกี้ที่บอกนะครับ ก็สมมุติ MA มี MA 5 MA 20 นะครับ MA ที่ยิ่งสั้นเนี่ยความผันผวนก็จะเห็นเยอะกว่านะครับ MA ยิ่งยาวเส้นมันก็จะผันผวนน้อยกว่า เพราะมันเฉลี่ยหลายวันกว่าไงง่ายๆนะครับ ทีนี้จะเลือกสั้นหรือเลือกยาวมันก็อยู่ที่วิธีการเล่นของเราด้วยครับ เช่น บางคนเทรดนักเทรดรายวันเทรดระยะสั้นเทรดทุกชั่วโมงเงี้ยดูระยะยาวมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะใช่ไหมเพราะมันก็จะ เราไม่ได้รอนานขนาดนั้น อาจจะดูเป็น MA สั้นๆนะครับ บางคนที่เทรดระยะยาวเป็นสาย VI นะครับ เป็นสายโฮนะครับ แบบถือไว้ เข้า 2 เดือนเข้าที 3 เดือนออกทีอะไรเงี้ยตามแนวโน้มก็อาจจะดูเป็นระยะยาวได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกใช้เลยนะครับว่าจะใช้ค่าเฉลี่ยแบบระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับ MA เนี่ยจริงๆแล้วมันเรียกว่าเป็น Trend Following Indicator นะครับ คือ มันติดตามราคาจริงๆที่วิ่งนะครับ แต่ว่าช้ากว่าแล้วก็นิ่งกว่านะครับ คือมันก็จะเอาราคาเนี่ยที่เราเห็นเป็นเส้นกราฟยิกยัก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 เนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีนะครับ มันขึ้นก็ขึ้นเลยลงก็ลงเลย แต่สิ่งที่ MA เราบอกว่าช้ากว่าและดูง่ายกว่าเนี่ย เพราะว่ามันจะค่อยๆนะครับ ค่อยๆแสดงออกมาว่าเทรนด์ตอนนี้ไปทางไหน เช่น ลองดูง่ายๆนะครับ บางคนเวลาขึ้นไปอย่างเงี้ย พอไปดูราคาปุ๊บ มันถึงยอดและมันตกลงมานิดเดียวนะครับ หลายๆคนดูไม่เป็นไงคิดว่าอุ้ยขาลงแล้วรีบขายนะครับ กลายเป็นขายหมูนะครับ มันนั้นขึ้นไปอีก แต่พอมาดูเส้น MA เนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะ มันยังไม่ใช่ขาลงนะ มันยังค่อยสไลด์ขึ้นนะครับ แต่พอมาถึงตรงเนี้ยนะครับ เวลามันลงเห็นไหมตรงนี้มันลงเห็นว่าเส้นตรงเนี้ยตรง MA เนี่ยมันก็ค่อยๆความชันลดลงและเราเห็นแนวโน้มชัดขึ้นว่าอันเนี้ยเริ่มเป็นแนวโน้มเปลี่ยนแนวโน้มจากขาขึ้นเป็นขากลางๆหรือขาลงแล้วจริงนะครับ ก็สามารถใช้ช่วยดูตรงนี้ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตอนขาลงเนี่ย เห็นไหมราคามันมีลงขึ้นไปมีขึ้นมียึกยักยึกยักอยู่แล้วนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ บางครั้งมันลงไปแล้วมันเด้งขึ้นนิดเดียวคนคิดว่าขึ้นโอ้เข้าซื้อกลายเป็นมันลงต่อนะครับ พอเราไปสังเกต MA ดูดีๆ จะเห็นว่า MA เนี่ย เส้น MA เนี่ยมันยังไหลลงมาแบบ เป็นสไลด์อยู่เลยเป็นขาลงอยู่เลยนะครับ มันเป็นการดูเทรนนะครับ ดังนั้น หลายๆคนก็มักจะใช้ MA เนี่ยตัดสินใจว่าถึงราคาจะดีดนิดนึงนะครับ แต่ว่า มองภาพรวมแล้วเนี่ยมองตัดความผันผวนออกไปเนี่ย มันยังเป็นขาลงอยู่ก็อาจจะไม่เข้าซื้อเหรียญนั้นๆ หรือว่าหุ้นตัวนั้นๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันเริ่มเห็นแนวโน้มชัดเจนขึ้นแล้วว่าจะเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้น บางคนก็ใช้ตรงนี้ในการตัดสินใจเข้าซื้อนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะใช้ MA ยังไงนะ นักเทรดบางประเภทนะครับ บางคนนะครับ อาจจะใช้ ดูแบบนี้นะครับ บางคนเขามองว่าเวลาเป็นขาขึ้นเนี่ย ราคานะครับ แท่งเทียนตรงนี้คือราคาใช่ไหม ราคานะครับ เส้นราคาจะอยู่เหนือเส้น MA นะครับ สีม่วงนี่คือเส้น moving average นะเขาจะมองว่าเมื่อเป็นขาขึ้นนะครับ ราคาจะเหนือกว่าเส้น MA นะครับ แล้วก็ MA ที่สั้นเนี่ย สีฟ้านี่เป็น MA ที่สั้นนะครับ MA ที่สั้นจะอยู่เหนือเส้น MA ที่ยาวนะครับ ก็คือ MA 10 นะครับ ก็จะต้องอยู่เหนือ MA 200 หรือ MA 20 อะไรพวกนี้นะครับ แบบนี้นะเอาก็จะมองว่าเป็นขาขึ้นนะครับ ส่วนขาลงก็ตรงข้ามกันนะครับ ขาลงเขาก็จะมองว่าราคาเนี่ยจะต้องมาอยู่ใต้เส้น moving average นะครับ หรือว่า ไอ้เส้น moving average ที่มีระยะเวลาสั้นกว่าเนี่ย ก็จะต้องมาอยู่ใต้เส้น moving average หรือ MA ที่ มีระยะเวลายาวกว่านะครับ อย่างที่บอก MA ที่มันสั้นเนี่ยจำง่ายๆ ยิ่งสั้นมันก็ยิ่งใกล้เคียงกับราคาครับ ยิ่ง เรียกว่าไงล่ะ ยิ่ง มันยาวอ่ะ มันก็จะยิ่งห่างจากราคานะครับ เพราะมันจะเป็นค่าเฉลี่ยรวมมากกว่าครับ ดังนั้นก็ง่ายๆนะครับ เขามองว่าขาขึ้นเนี่ยราคาอยู่ข้างบนนะครับ ขาลงราคาอยู่ข้างล่างเส้นเอาประมาณนี้แล้วกันนะ จะได้จำง่ายๆนะครับ ส่วน sideway เนี่ยมันจะดูยากหน่อย sideway เนี่ยราคากับเส้น MA ไม่ว่าจะเป็น MA สั้น MA ยาวนะครับ มันจะสวนกันไปสวนกันมาไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูความเปลี่ยนแปลงที่ว่าเมื่อ ทิศทางมันวิ่งค่อนข้างชัดเนี่ย ก็ค่อยตัดสินใจดูนะครับว่าจะซื้อหรือจะไม่ซื้อหรือจะขายยังไงนะครับ ตอนที่มันวกวนอยู่พวกนี้นักเทรดเขาก็มักจะแบบดูนิ่งๆก่อนนะครับ เราอาจจะเข้าไปดูเป็น time เขาเรียกว่าไงล่ะ เป็นช่วงเวลา time frame ที่มันแคบขึ้นก็ได้นะครับ เช่นดูเป็นรายวันแล้วมัน sideway นะครับ เทรดสั้นดีกว่า พอเราเทรดสั้นเนี่ยเราเลือก ระยะแท่งเทียนที่มันซูมเข้าไป มันก็จะเห็นทิศทางแนวโน้มระยะสั้นได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่วิธีที่คนเทรดนะครับ นักเทรดมักใช้ MA เนี้ยเพื่ออะไรนะครับ อย่างแรกก็คือดูแนวโน้มเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ กลับมาดูหน้าผมแป๊บหนึ่งนะ คือวิธีการเทรดด้วย MA เนี่ยจะมี2แบบนะครับ บางคนอันนี้วิธีที่แนะนำนะ อันนี้คือวิธีปลอดภัยนะครับ คือใช้เส้น MA เนี่ยในการศึกษาแนวโน้มเฉยๆนะครับ ว่าตอนนี้เป็น up trend หรือเป็น down trend หรือเป็น sideway นะครับ เพื่อที่จะตัดสินใจไงว่า มันเป็น up trend เป็นขาขึ้นอยู่เข้าดีกว่านะครับ พอเป็น down trend ปุ๊บแปลว่า อาจจะระวังหน่อยแบบมันขาลงอยู่นะเข้าดีไหมอะไรเงี้ยหรือจะไม่เข้าหรือจะ ขายออกดี cut loss หรือจะอะไรก็แล้วแต่ครับ อันนี้คือวิธีใช้เส้น MA แบบปลอดภัยนะครับ คือใช้เพื่อดูแนวโน้มภาพรวมของมันนะครับ คือราคามันดูยากไงก็เลยดู MA แทนว่ามันดูง่ายกว่านะครับว่ามันขาขึ้นหรือขาลงแล้วก็ตัดสินใจนะครับ อันนี้คือวิธีที่ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าบางคนที่เทรดระยะสั้นหรือว่า แบบชอบเรียกว่าไงล่ะแบบชอบใช้อาจจะใช้อุปกรณ์เครื่องมือใช้ โปรแกรมในการเทรดหรือว่าเข้าเลยนะครับ เป็นนักเทรดใจกล้าหน่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่เราบอกว่าพอราคามันตัด MA ราคาอยู่เหนือ MA คือขึ้น ราคาอยู่ใต้ MA คือขายใช่ไหมบางคนนะครับเขาก็จะ ใช้การตัดตรงนั้นแหละซื้อเลยนะครับ เช่น ราคาเนี่ยมันตัดขึ้นเหนือ MA ปุ๊บซื้อนะครับ หรือว่า MA สั้นกว่าตัดเหนือ MA ยาวปุ๊บซื้อเลยนะครับบางคนก็ใช้วิธีนี้นะครับบางคนก็พอราคาปิดเนี่ยราคาปิดของแต่ละวันนั้นมันตัดใต้ MA ปุ๊บมันตัดลงมาใต้เส้นขายเลยนะครับบางคน MA ระยะสั้นเช่น MA 5 มันตัดลงใต้ MA 200 ปุ๊บขายนะครับบางคนก็ใช้วิธีนี้นะครับซึ่ง ผมจะไม่พูดนะครับว่าวิธีไหนมันถูกมันผิดนะครับซึ่ง มันก็มีโอกาสที่จะได้กำไรแล้วก็ขาดทุนทั้งสองแบบนะครับอย่างที่บอก indicator เนี่ยมันไม่ใช่ เขาเรียกว่ามันไม่ใช่เครื่องมือที่ยืนยันได้ 100% ว่าทำตาม indicator นี้ปุ๊บแล้วจะได้กำไรแน่นอนนะครับมันเป็นตัวช่วยประกอบการตัดสินใจเฉยๆนะครับบางคนใช้ MA ในการดูแนวโน้มตัดสินใจประกอบกับราคาประกอบกับ indicator อื่นก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะ ใช้นี่แหละซื้อขายเลยนะครับเราก็ต้องการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับก็ต้องลองดูนะครับว่าวิธีไหนเนี่ยเหมาะกับเรามากกว่านะครับในการใช้ indicator ต่างๆนะครับ กลับไปดูกันต่อนะครับเช่น อันนี้เป็นวิธีที่บางคนใช้นะครับเช่นสมมติสีดำคือราคาเนี่ยแล้วก็สีชมพูเนี่ยเป็นเส้น MA นะครับลองดูง่ายๆนะครับ สมมติราคามันวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนแรกเนี่ย เส้น MA อยู่เหนือเส้นราคาใช่ไหมพอวันหนึ่งราคามันตัดขึ้นเหนือ ไอ้เส้นสีชมพูเส้น MA ปุ๊บเนี่ยเขาก็สีเขียวคือเขาเข้าซื้อนะครับ พอมันขึ้นขึ้นขึ้นไปลงมาอ้าวราคาตัดใต้เส้น MA อีกแล้วทำไง เขาก็มองว่าเริ่มจะเป็นขาลงแล้วจะขาขึ้นก็ขายทิ้งนะครับก็จะเห็นว่าบางคนก็ได้กำไรนะเห็นไหมซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ได้กำไรนะครับพอมันลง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 มาเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งที่ราคามันไปตัดขึ้นเส้น MA อีกเขาซื้อตรงนี้นะครับเห็นไหมเขาขายแพงนะครับมาซื้อถูกนะครับเขาก็เหมือนได้กำไรไปนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกกราฟนี้มันวาดมาง่ายๆนะครับคือให้เห็นง่ายๆเลยซึ่งจริงแล้วมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้เสมอไปนะครับบางทีมันหลอกนะครับมันตัดลงมาแป๊บเดียวมันก็เด้งขึ้นนะครับหรือมันตัดขึ้นไปแป๊บหนึ่งแล้วมันเด้งลงมาอีกก็มีนะครับคือมันยิ่งมันอยู่ที่ว่าเราดู MA สั้นหรือยาวด้วยนะครับยิ่ง MA มันยาวเนี่ยแนวโน้มมันก็จะชัดขึ้นนะครับแต่ถ้าเราดู MA แบบ MA 5 MA 10 มันก็ยังสั้นอยู่ก็อาจจะแบบบางทีมันจะตัดขึ้นไปนิดเดียวไงแล้วมันเหมือนเป็นแนวต้านแนวรับที่ไม่ผ่านนะครับก็ร่วงลงมาอะไรแบบนี้ได้นะครับ มีคุณชาตรียุคีถามว่ามาหรือยังทำไมเงียบๆมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับถ้าใครไม่ได้ยินบอกด้วยนะครับได้ยินกันหรือเปล่าเอ่ย นะครับ โอเค จริงใกล้จบแล้วแหละนะเราไปต่อกันอีกนิดนึงนะครับ ปึ๊บอย่างที่บอกยังไงก็ตามนะครับ indicator เดียวเนี่ย มันใช้ชี้วัดไม่ได้ 100% นะครับ เราจะต้องดูราคา ดูสถิติแล้วก็ข่าวสารต่างๆประกอบกันด้วยนะครับมันไม่ได้เป็นอุปกรณ์เทพนะคือใช้อันนี้อันเดียวได้กำไรเลยนะครับมันก็อาจจะมีขาดทุนบ้างกำไรบ้างก็ต้องอย่างที่บอกมันมีหลอกกันได้นะครับในเรื่องของกราฟราคาเนี่ย นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่นักเทรดมักใช้นะครับ ก็คือใช้เส้น MA นี่แหละเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ เช่นถ้าเราเทรดระยะสั้นเนี่ยอาจจะใช้ MA 20 ในการเทรด หรือว่าเราเทรดระยะยาวก็อาจจะใช้ MA 100 ก็ได้นะครับ เช่นตัวอย่างนี้นะครับ ราคาคือสีฟ้าแล้วก็ MA คือสีม่วงนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่า MA เนี่ย มันอยู่ค่อนข้างเหนือ ราคาใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกแล้วว่า ราคาเนี่ยมันอยู่ด้านล่างแล้วก็นี่ข้างบนแปลว่ามันเป็นขาลงอยู่นะครับพอลงมาปุ๊บตรงนี้เริ่มมีสลับตรงนี้ก็คือเป็น sideway นะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นสีม่วงเนี่ยตอนนี้เหมือนเป็นแนวต้านนะครับ ต้านไม่ให้ราคามันพุ่งขึ้นไปนะครับ มันลงมาปุ๊บมันขึ้นไปชนไอ้แนวสีม่วงเนี่ย ทะลุได้นิดเดียวนะครับ มันโดนตบลงมาข้างล่างนะครับ ขึ้นไปตรงเส้นสีม่วงนะครับได้นิดเดียวโดนตบลงมานะครับ ขึ้นไปเส้นสีม่วงโดนตบลงมานะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ เส้น MA เนี่ยเป็นหนึ่งในการดูแนวต้านได้นะครับ ในการเทรดนะ หรืออันนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็น แนวรับเนี่ยตอนแรกเห็นไหมเป็นขาขึ้น เมื่อราคาเป็นขาขึ้นเนี่ยเส้น MA นะครับ สีม่วงเส้นนี้เห็นไหมเอ่ย เส้น MA เส้นนี้นะครับ จะรองรับอยู่เป็นแนวรับนะครับ เมื่อวันที่ราคาเนี่ยมันทะลุเส้น MA นี้ลงมา มันคือการทะลุแนวรับเนี่ยคือการเปลี่ยนเทรนจากขาขึ้นเนี่ยเป็นขาลงนะครับ เห็นไหมอันนี้ช่วง ปีที่ผ่านมานะครับ เห็นไหมบิตคอยน์เป็นขาขึ้นปีที่ผ่านมาขึ้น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 ไปนะครับ เส้น MA อยู่ด้านใต้ตลอดนะครับ แต่พอขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วราคาทะลุ MA ร่วงลงมา ก็คือเหมือนกับการทะลุแนวรับนั่นแหละ ทะลุลงมาปุ๊บ ราคากลับขึ้นไปไม่ได้นะครับ แนวรับเมื่อกี้ที่ใช้เส้น MA เมื่อกี้กลายเป็นแนวต้านแทนนะครับ ก็เลยกลายเป็นเส้นที่เราเห็นเมื่อกี้ว่ามันเคยรับไว้รับเห็นไหมตรงนี้มันรับไว้แล้วเด้งขึ้น รับไว้แล้วเด้งขึ้น รับไว้แล้วเด้งขึ้นนะครับทำให้มันยังเป็นขาขึ้นอยู่ วันที่มันทะลุแนวรับกลายเป็นแนวต้านแทนเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับกลายเป็นขาลง sideway แทนนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้เส้น moving average แบบง่ายๆนะครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะสนใจในเรื่องของการเทรดแล้วก็การใช้ indicator ต่างๆนะครับสำหรับลูกค้าของ bx.in.th นะครับ อยากจะลองใช้เส้น MA แล้วก็เอ๊ะจะเปิดใช้เส้น MA ยังไงดีนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในเว็บ bx ของเราเนี่ย ถ้าลูกค้าอยากจะเปิดใช้ MA เนี่ยจะต้องไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่เปิดเว็บไซต์เนี่ยเดี๋ยวดูคอมเมนต์นะครับ มีคนมาถามคำถามนะครับ มีคนบอกได้ยินชัดเจนขอบคุณมากนะครับ เมื่อไหร่จะบินนะครับแหมถ้าเรารู้อนาคต เราก็รวยกันหมดทุกคนแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูไปนะครับ ตามข่าวก็ตลาดนะครับ คุณนฤดลบอกว่า Bitcoin ควรเข้าซื้อไหมครับ อันนี้เราบอกแทนไม่ได้เนี่ย ก็ต้องลองดูจากข่าวสาร ลองดูจากราคานะครับ เทคนิคการเทรดแต่ละคนก็แตกต่างกันนะครับ ก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ เอาความรู้แล้วก็สิ่งที่ข่าวสารต่างๆนี่แหละลองไปตัดสินใจดูนะครับ ว่า จะเข้าหรือจะไม่เข้ายังไง เพราะว่าแต่ละคนก็มีเทคนิคในการเทรดแตกต่างกันเนี่ยเราทำได้แค่อธิบายเรื่องของเครื่องมือวิธีการใช้ต่างๆนะครับ แต่ว่าใครจะเลือกใช้เครื่องมือไหนตัดสินใจณเวลาไหนเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คุณลูกค้านะครับ ก็จะต้องลองไปตัดสินใจเองดูนะครับ มาที่หน้าเว็บไซต์ของเรากันดีกว่านะครับ หน้า bx.in.th นะครับ อันนี้เป็น BSV อยู่สมมุติเป็น Bitcoin แล้วกันจะได้กราฟยาวๆหน่อยนะครับ เวลาเราอยากเปิดใช้งานเส้น moving average หรือ MA นะครับ เข้าไปที่ detail chart นะครับ หรือชาร์ตแบบละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าแล้วจะมีหน้าชาร์ตหน้ากราฟตรงนี้นะครับ เห็นนะโอ้โหแหมหลายๆคนเห็นกราฟตรงนี้แล้วก็ใจเสียกันไปเล็กน้อยนะครับ มีแดงเดือดนะครับ ช่วงสัก2วันที่ผ่านมานะครับแหมนะครับเราสมมุติเราจะมาลองดูเส้น MA กันเราทำยังไงเอ่ย เราไปที่เส้นยึกยักยึกยักตรงนี้นะครับ เขียนว่า indicator นะ กดคำว่า indicator นะครับ แล้วก็เสิร์ชว่า MA นะครับภาษาอังกฤษก่อนง่ายๆ moving average นะครับ อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ MA เนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับ หลายสูตร moving average เฉยๆ ตัวเนี้ยก็คือ moving average ธรรมดานะครับ ถ้าใครอยากเลือก EMA หรือ moving average exponential นะครับ ก็เลือกตัวนี้นะครับ ใครอยากเลือก WMA ก็เลือกตัวนี้นะครับ เลือกได้นะครับแต่ตัวสมมติเลือก moving average ธรรมดาแล้วกันปึ๊บนะครับมันมองเห็นยากหน่อยนะครับเลือก MA 9 นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเส้นมันตีคู่ดูยากใช่ไหมเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไปที่เฟืองตรงนี้นะครับ เราจะเลือก format มันได้นะครับความยาวเมื่อกี้เราบอกได้ MA มันเลือก MA 9 MA 100 ก็ได้ใช่ไหมเราเพิ่มเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บสมมุติเราอยากดูระยะยาวแล้วกันนะครับ พิมพ์ดีกว่า พิมพ์ก็ได้นะครับ MA 100 นะครับ สมมติเราเลือก MA 100 นะครับ สไตล์เลือกความใหญ่ของเส้นได้นะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้เรารู้สึกว่าเส้นมันเล็กนิดเดียวนะครับเราเลือกให้มันใหญ่ๆนะครับ ได้ดูง่ายๆ เปลี่ยนสีได้นะครับ สีเขียวอาจจะสีฟ้ามันอาจจะแบบมึนๆนะครับ สีส้มไหมสีเหลือง สีเหลืองแสบตาอีกนะครับ สีม่วงจะได้ดูง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นเส้น MA แล้วนะครับ ตอนนี้มัน4ชั่วโมงอยู่ลองดูเป็นวันดีกว่า จะได้ชัดๆนะง่ายๆปึ๊บเห็นไหมอันนี้เราก็จะสามารถดูได้แล้วว่าเนี่ยอันนี้คือราคานะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็เส้นสีม่วงเนี่ยก็คือ moving average นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันเหมือนเป็นแนวต้านนะครับ ราคาขึ้นไปชน moving average แล้วก็ร่วงลงมา moving average ชนชนนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ต้องดูกันไปนะครับว่าหลังจากนี้ทิศทางของราคาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวลองเลือกให้ดู ถ้าดูง่ายๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูว่ารู้สึกกราฟแท่งเทียนมันดูยากเลือกตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนกราฟแท่งเทียนเมื่อกี้กราฟราคาเป็นกราฟเส้นแทนนะครับ จะได้เห็นได้ง่ายว่ามันตัดขึ้นตัดลงยังไงนะครับ บางคนก็ซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ขายตรงนี้สรุปก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับ มันเท่าๆเดิมนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ อย่างอันนี้ moving average อยู่เหนือแต่ราคามันลงไปข้างล่างเลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเปิดใช้งาน Moving average นะครับ แล้วก็การใช้ moving average ครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้ webinar มันจะจบแล้วนะก็ดูไม่ทันนะครับ ยังสงสัยเรื่อง moving average ตอนเดี๋ยวผมปิดวิดีโอนี้จบไปแล้วเนี่ยสามารถย้อนกลับมาดูได้นะครับ ใครสนใจเรื่องอื่นเรื่องแนวรับแนวต้านนะครับใครอาจเพิ่งเคยเข้ามาฟังนะครับ ใครสนใจอยากรู้เรื่องเหรียญต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรือว่า สามารถย้อนกลับไปดู webinar เก่าๆได้นะครับ เรื่องที่เราเคยพูดว่าจะเป็นเรื่องของพวกเหรียญ EOS เรื่องพวกแนวรับแนวต้านเรื่องพวกแท่งเทียนต่างๆนะครับ สัปดาห์ต่อๆไปจะมีเรื่องอะไรมาพูดกันอีก เดี๋ยวก็คอยติดตามชมกันนะครับ เราก็จะพยายามหาสาระ แล้วก็ความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีการเทรด แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับ มาบอกกันทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้ววันนี้มีคำถามไหมเอ่ย ใครคือ DJ Lord ครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองไปแชทกับเขาดูนะครับ ว่า DJ Lord คือใครนะครับ สมัยก่อนมีใครดัง สมัยก่อนมีสมศักดิ์ใช่ไหมตอนนี้เป็น DJ Lord นะครับ ก็คิดว่าวันนี้คิดว่าหลายคน หวังว่าจะได้รับความรู้แล้วก็ความเข้าใจเรื่อง MA ไปนะครับ เพราะเป็น indicator ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเวลาไปอ่าน Facebook หรือว่าพวกหนังสือ จะได้เข้าใจว่าอ๋อเวลาเขาพูดถึง MA คืออะไรมันมีที่มายังไงนะครับ อนาคตใครอยากรู้เรื่อง EMA SMA WMA ต่างกันยังไงอย่างไหนดีกว่าอันไหนแย่กว่ากันเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีคำถามแล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ Facebook bitcoin.co.th นะครับ ฝากเข้าติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้อัปเดตตลอดนะครับ ก็สวัสดีครับ